การศึกษาต้องมุ่งสร้างพื้นฐานให้แก่ผู้เรียนสี่ด้าน หนึ่ง มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง สอง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง สาม มีงานทำ มีอาชีพ สี่ เป็นพลเมืองดี
ยินดีต้อนรับคณะอนุกรรมการติดตาม ตรวจสอบ ประเมินผลและนิเทศการศึกษา นายสราวุธ มโนวิสุทธิ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนนิคมสร้างตนเองสอง ประธานกรรมการ นางสาวกชวรรณ บุตรโพ ผู้อำนวยการโรงเรียนนิคมสร้างตนเองสี่ นายประภาวิน สาลางาม ผู้อำนวยการโรงเรียนนิคมสร้างตนเองแปด นายบุญยรัตน์ จงพินิจ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนิคมสายโทแปด นายณัฐพงษ์ เพชรมงคลพงศ์ รองผู้อำนวยการโรงเรียนนิคมพัฒนาสายโทสิบเอ็ด โรงเรียนบ้านสายโทสี่ใต้ อนุสรณ์หนึ่งร้อยปี กระทรวงศึกษาธิการ ตั้งอยู่หมู่ที่สิบ ตำบลจันทบเพชร อำเภอบ้านกรวด จังหวัดบุรีรัมย์ เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลหนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีเขตพื้นที่บริการหนึ่งหมู่บ้าน ได้แก่ บ้านสายโทสี่ใต้ มีเนื้อที่ สิบเอ็ด ไร่ สามงาน เก้าสิบหก ตารางวา วิสัยทัศน์ ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เป็นสถานศึกษาต้นแบบโรงเรียนขนาดเล็ก ให้ผู้เรียนมีทักษะความรู้ตามมาตรฐานสากล ยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง พันธกิจ พัฒนาคุณภาพผู้เรียนด้านทักษะความรู้พื้นฐานในระดับปฐมวัย และระดับประถมศึกษา เพื่อเป็นพื้นฐานในการศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น สร้างทักษะอาชีพเบื้องต้นให้กับนักเรียน สามารถนำไปประกอบอาชีพได้ สร้างจิตสำนึกให้กับนักเรียน ในการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิตได้อย่างมีความสุข และสร้างทักษะให้นักเรียน ให้มีความสามารถในการใช้ภาษาต่างประเทศในการสื่อสาร และใช้เทคโนโลยีได้ทันยุคศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เป้าประสงค์ พัฒนาผู้เรียนให้เป็นผู้นำที่มีความสามารถ มีทักษะด้านความรู้พื้นฐานควบคู่คุณธรรม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาประยุกต์ใช้ในการดำรงชีวิต และเท่าทันเหตุการณ์ปัจจุบัน ข้อมูลนักเรียน ปัจจุบันโรงเรียนมีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น ห้าสิบแปด คน ข้อมูลครูและบุคลากรทางการศึกษา นางสาวราตรีอัฐวัง ผู้อำนวยการโรงเรียนชำนาญการพิเศษ นางสาวมัทนาเทียมศักดิ์ ครูชำนาญการพิเศษ นาย Autai audompan ครูชำนาญการ นางสาวดาวรุ่งอยู่ยั่งยืน ครูชำนาญการ นางสาววิบูลลักษณ์อัคเสริญ ครูคศหนึ่ง นางจีรวรรณเพชรแวว ครูคศหนึ่ง นางดรัณพรกระพันธ์ ครูคศหนึ่ง นางสาวนภาพรโภคทรัพย์ ครูอัตราจ้าง นางสาววนิดาหอมมาลัย พี่เลี้ยงเด็กอนุบาล ประเด็นการติดตาม ตรวจสอบ ประเมินผล และนิเทศการศึกษา ด้านบริหารงานวิชาการ การพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา และจัดทำกรอบหลักสูตรระดับท้องถิ่น โรงเรียนได้ดำเนินการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีการวิเคราะห์หลักสูตรให้สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด สถานศึกษาส่งเสริมและจัดกระบวนการเรียนรู้แบบ Active Learning ครูจัดการเรียนการสอนโดยเน้นให้ผู้เรียนให้ได้แสดงออก ลงมือทำ เรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลา การผลิต จัดหา พัฒนาสื่อ นวัตกรรม และเทคโนโลยี ครูประจำชั้นทุกชั้นเรียน ได้จัดทำและพัฒนาสื่อสำหรับการเรียนรู้ของผู้เรียน มีการวิเคราะห์การใช้สื่อให้สอดคล้องกับบริบททันต่อการเปลี่ยนแปลง การส่งเสริมการวัดผล ประเมินผล และการนำผลจากการประเมินไปใช้ในการปรับปรุง และพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา สถานศึกษาได้ดำเนินการวัดผลประเมินผลตามสภาพจริง เพื่อนำผลจากการประเมินไปปรับปรุงและพัฒนาได้ตรงกับปัญหาที่เกิดขึ้นจริง การส่งเสริมและพัฒนาระบบการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา มีแผนนิเทศภายใน และนำผลการนิเทศไปพัฒนาเพื่อการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา การส่งเสริมวิจัย และการนำผลการวิจัยไปใช้เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครูผู้สอนได้ดำเนินการวิเคราะห์ผู้เรียนรายบุคคล เพื่อทราบปัญหาและนำไปวิจัยเพื่อแก้ปัญหาและพัฒนา การส่งเสริมระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนในสถานศึกษา มีการบันทึกอบรมนักเรียน ข้อมูลจากการเยี่ยมบ้านนักเรียน การวิเคราะห์ผู้เรียนรายบุคคล เพื่อการช่วยเหลือได้ถูกต้อง ตรงปัญหาและทันเวลา การประสานส่งเสริมให้ชุมชน ท้องถิ่น และสังคมมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา ชุมชนบ้านสายโทสีใต้ได้เข้ามามีส่วนร่วมในการจัดการศึกษาในทุกด้าน ทั้งในด้านวิชาการ มีการร่วมประชุมเพื่อกำหนดแนวทางการจัดการเรียนการสอนร่วมกัน ด้านบริหารทั่วไป ร่วมกันพัฒนาบริบท อาคารสถานที่ให้พร้อมต่อการจัดการเรียนการสอน ด้านงบประมาณ ร่วมกันระดมงบประมาณ เพื่อใช้ในการพัฒนาการจัดการศึกษา การนิเทศภายในโรงเรียน มีแผนนิเทศภายใน บันทึกการนิเทศภายใน เพื่อการพัฒนาคุณภาพภายในสถานศึกษา การส่งเสริมและสนับสนุนกิจกรรมการจัดการเรียนรู้ และการใช้แหล่งเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง นำนักเรียนศึกษาแหล่งเรียนรู้ในชุมชน โดยมีปราชญ์ชาวบ้านคอยให้ความรู้ในด้านการทำเกษตรพอเพียง เลี้ยงตัวเองในครัวเรือน เพื่อนำมาพัฒนาเป็นแหล่งเรียนรู้เกษตรพอเพียงในสถานศึกษา ให้นักเรียนได้เรียนรู้และลงมือปฏิบัติจริง ให้เกิดทักษะในการดำรงชีวิต สามารถเลี้ยงตัวเองและครอบครัว และพัฒนาเป็นอาชีพต่อไปในอนาคต ตามวิสัยทัศน์ พันธกิจ และเป้าประสงค์ของสถานศึกษา การส่งเสริมและสนับสนุนการอ่านและการเขียนสำหรับนักเรียน คณะครูร่วมมือกันจัดทำข้อตกลงในการพัฒนางานในด้านการพัฒนาทักษะการอ่าน การเขียนของนักเรียน เพราะเห็นร่วมกันว่าการอ่าน การเขียนเป็นทักษะพื้นฐานที่จำเป็น ที่จะสามารถต่อยอดไปสู่การพัฒนาในด้านอื่นๆ ได้อย่างมีคุณภาพ ด้านบริหารงานบุคคล มีการวางแผนอัตรากำลัง โรงเรียนจัดการเรียนการสอนทั้งหมด เก้า ห้องเรียน มีจำนวนข้าราชการทั้งสิ้น เจ็ด คน จึงได้ดำเนินการจัดจ้างบุคลากรจำนวน สอง คน เพื่อให้เพียงพอต่อการจัดการเรียนการสอน โดยการระดมทรัพยากรจากชุมชน และศิษย์เก่าของโรงเรียน การส่งเสริมและพัฒนาผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา ส่งเสริมให้บุคลากรเข้าร่วมการอบรม สัมมนาเพื่อพัฒนาตนเอง และพัฒนาการจัดกระบวนการเรียนรู้ ให้เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผลสูงสุดต่อผู้เรียน ด้านบริหารงานทั่วไป สถานศึกษามีการพัฒนาระบบและเครือข่ายข้อมูลสารสนเทศ และระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง โรงเรียนได้ติดตั้งระบบอินเทอร์เน็ตไฟเบอร์ออปติก ความเร็วดาวน์โหลดและอัปโหลด ห้าร้อย เมกะไบต์ per sec จำนวน สาม จุด เพื่อรองรับการใช้งานให้ครอบคลุมทุกพื้นที่ในโรงเรียน มีการดูแลอาคารสถานที่และสภาพแวดล้อมให้น่าอยู่น่าเรียน โรงเรียนกำลังดำเนินการปรับปรุงบริบทแวดล้อม เพื่อสร้างบรรยากาศให้ผู้เรียนมีความรู้สึกน่าเรียน ให้บุคลากรและผู้มาเยือนมีความรู้สึกน่าอยู่ ซึ่งกำหนดเสร็จสมบูรณ์ให้ทันการเปิดภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สถานศึกษาส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียน ความปลอดภัยในสถานศึกษา มีคู่มือสถานศึกษาปลอดภัย แผนเผชิญเหตุ ให้บุคลากรและผู้เกี่ยวข้องได้เตรียมพร้อมรับมือ หากมีเหตุไม่คาดฝันเกิดขึ้น พร้อมกันนั้นยังได้ติดตั้งระบบกล้องวงจรปิด ครอบคลุมทั่วทั้งบริเวณโรงเรียน ด้านบริหารงบประมาณ การบริหารทางการเงินและบัญชี ให้เป็นไปตามแผนการใช้จ่ายเงิน จัดทำเอกสาร หลักฐาน ทะเบียนคุมการเงินต่างๆ ถูกต้อง เป็นปัจจุบัน เช่น ทะเบียนคุมใบเสร็จรับเงิน หลักฐานขอเบิก หลักฐานการจ่ายเงิน สมุดเงินสด ทะเบียนคุมรายรับรายจ่าย การบริหารงานพัสดุและสินทรัพย์ จัดทำเอกสาร หลักฐานต่างๆ ถูกต้องเป็นปัจจุบัน เช่น บัญชีวัสดุ และทะเบียนคุมทรัพย์สิน วัสดุครุภัณฑ์ ถูกต้องตามทะเบียน พัสดุมีสภาพพร้อมใช้งาน โรงเรียนบ้านสายโทสี่ใต้ ขอขอบพระคุณคณะกรรมการติดตาม ตรวจสอบ ประเมินผล และนิเทศการศึกษา ที่ให้โอกาสโรงเรียนได้ต้อนรับคณะ พร้อมทั้งได้รับฟังคำชี้แนะ ชี้แจงจากทางคณะกรรมการ ทางเราขอให้คำมั่นสัญญาว่า จะน้อมรับคำชี้แนะจากท่านคณะกรรมการ ไปปรับปรุง แก้ไข และพัฒนาการจัดการศึกษาของโรงเรียนให้มีคุณภาพต่อไป
เรียนดีวินัยเด่นเน้นคุณธรรม นำพัฒนาคือเส้นทางเรามุ่งมั่น อดออมได้พอเพียง เลี้ยงชีพดีทุกวัน ซื่อตรงต่อกันมีจิตอาสาและสามัคคี พวกเราเร็วไว พร้อมใจร่วมมือประสาน